เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story วันนี้ผมอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์
เอ่อสวัสดีครับคุณวิษณุนุ่นทองครับ
ครับ วันนี้เราก็ยังคงเกาะติดนะครับคดีของ
ครับ
บอสวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทกระทิงแดง
ครับ ครับผม
เราเกาะติดมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนวันนี้ก็มีความคืบหน้าที่
ครับผม สำคัญมาก
หลายคนให้ความสนใจนั่นคือการ
ครับ
แถลงของคณะสอบสวนของอัยการ
ครับ
คณะทำงานของฝ่ายอัยการแม้วันนี้แถลงประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับผมก็
บอกว่า
ครับผม
ประเด็นสำคัญก็คือว่า อัยการก็ได้พบนะช่องทางนะใน ใหม่แล้วกันนะ
ครับ
เพื่อจะนำไปสู่การฟ้องร้องคุณบอสได้
ใช่ครับ
นะซึ่งก็แน่นอนว่าทุกคนก็พยายามที่จะดันเรื่องนี้
ครับผม
เสนอเรื่องนี้ให้เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมคือศาล
ให้ได้
ให้ได้
ให้ได้ครับ
นั้นประเด็นสองประเด็นใหม่ นะ
ครับผม
ที่ทางอัยการ เขาเห็นว่ายังมีช่องอยู่นั่นก็คืออ่าเรื่องความเร็วของรถ
ครับผม ครับผม
นะและก็เรื่องโคเคนนะ
ถูกต้องครับ
เรื่องนี้เนี่ยทั้งสองเรื่องนี้ ถามว่ามันเป็นประเด็นใหม่ไหม ก็เท่าที่ดูอัยการแถลงเนี่ย
ถ้าถามว่าเป็นประเด็นใหม่ไหมใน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 เรื่องข้อมูลที่สังคมรู้กันคือไม่ใช่ประเด็นใหม่
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าในเรื่องของการพิจารณาคดีกลับกลายเป็นประเด็น มีช่องว่างเป็นประเด็นใหม่ได้
ผมก็แปลกใจมากว่า เอ๊ะ ประเด็นนี้สังคมรู้กันหมดแล้วนะ
รู้หมดแล้วนะ
ว่ามีโคเคนอยู่มีอะไรตางๆความเร็วรถก็ตอนนั้นก็ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยอะไรต่างๆเป็นประเด็นที่สังคมรู้กันหมด
ตรวจพบ่โคเคน ใช่ครับ รู้กันหมด
แต่ในขั้นการพิจารณาสั่งฟ้องดำเนินคดีปรากฏว่าสองประเด็นนี้ ไม่มี
ไม่
หายไป
ครับผม
วันนี้อัยการแถลง
มา
มาแล้ว
มาเจอพบ
พบแล้วพบเจอแล้ว
พบ
นี่ฮะสังคมไทย้นะ
โอ ครับผม
อัยการแถลงว่ายังไงคุณเกียรติศักดิ์
ก็อัยการก็แถลงว่าเรื่องอ่าสรุปเรื่องประเด็นเรื่องความเร็วรถนะครับ
ครับ
ก็คือบอกว่าในสำนวนที่ตำรวจส่งมาเนี่ย มีแต่ความเร็วที่อ่า มีความเร็วที่ประมาณที่ไม่เกินแปดสิบ
อ่าครับ
ครับผมนะครับมี เจ็ดสิบเก้าจุดสองเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับของอาจารย์ท่านหนึ่งก็ว่าไป
ครับ
นะครับส่วนของอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงที่บอกว่าเป็นข้อมูลเก่าคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ไม่มีส่งมาในสำนวน
อืม ครับ
ทำให้อัยการไม่เห็น ไม่เห็นความเร็วนี้เลย
อืม
เออก็เลยเป็นที่มาของการไม่ฟ้องเพราะว่า
ครับ
ขับพูดง่ายๆว่าเหมือนขับรถ อ่าไม่ได้เกินความเร็วเกินกฎหมาย
อืม
ครับผมก็เป็นเรื่องที่
ที่ที่เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมา
เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมา
กับเรื่องโคเคนนะครับคือประเด็นที่อัยการแถลงบอกว่า
ครับผม
ต่อมาเนี่ยมีพยานปากอีกปากหนึ่งคือพันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์นะตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทีมงานลงพื้นที่เกิดเหตุตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ครับผม ครับผม ครับผม
ได้ทำรายงานทางวิชาการตรวจพิสูจน์ความเร็วรถของนายวรยุทธ์ครั้งแรก
ครับผม ครับ
และระบุว่าคาดว่ารถจะมี ความเร็ววิ่งประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทางคณะฝ่ายอัยการเมื่อปีห้าหก เชื่อพยานปากนี้แล้วและมีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องแต่ตอนแรกก่อนจะนำเสนอไปตำรวจชั้น
นะครับ
คือมีการส่งมาตอนแรกก็สั่งฟ้องอ่ะอัยการอ่ะ
ครับผม
แต่ว่าพอสั่งให้ไปตรวจสอบสำนวนใหม่เนี่ยตำรวจก็ไปทำมาอีกใหม่อันหนึ่งก็คือว่า
อืม
ตอนนี้คุณธนสิทธิ์เนี่ยก็แน่นอนทำมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
นะอย่างไรก็ตามเมื่อมีผู้ต้องหานะอัยการบอกว่าอย่างนี้ ร้องขอความเป็นธรรมคือนายบอสร้องขอความเป็นธรรมเกิดขึ้น
ใช่ครับ
ก็มีการสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากพันตำรวจโทธนสิทธิ์
เพิ่ม
ปรากฏว่าพันตำรวจโทธนสิทธิ์กลับคำให้การ
อ่าฮะ
ว่ารายงานฉบับแรกที่เสนอไปนั้นยังไม่สมบูรณ์นาน
อืม
นาน
นะ
ตอนแรกเสนอไปนะ
อ่าฮะ
ลงพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม ครับ
พอตำรวจอัยการสั่งอัยการเชื่อแล้วนะตอนแรกเนี่ยนะ
ครับ ใช่
อัยการว่าอย่างนั้นนะก็ส่งสำนวนกลับไปให้เพิ่มเติมให้สอบสวนเพิ่มเติมปรากฏว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ความเร็วหาย
ไปสัมภาษณ์ ไปสอบเพิ่มเติมธนสิทธิ์ก็กลับลำ
ครับ
กับคำให้การ
ใช่
กลายเป็นว่าบอกว่า ไอ้ข้อมูลนั้นยังไม่สมบูรณ์
ครับ
แล้วแล้วก็เมื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะพันธนสิทธิ์นะบอกว่าความเร็วรถไม่น่าจะเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
ทำให้ผู้ต้องหามีการร้องขอความเป็นธรรมขึ้นอีกหลายครั้ง
ครับ
และร้องไปยังกรรมาธิการในสมา นิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้นด้วย
ฮะ ครับผมหลายครั้ง
นะ นะ
แล้วก็
ฉะนั้นเนี่ยการ พิจารณาสำนวนของ นายเนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุดซึ่งรับผิดชอบคดีนี้ในขั้นสุดท้ายเนี่ยก็ก็ได้พิจารณานะทางอัยการบอกว่าได้พิจารณาพยานปาก ทุกอย่างแล้วก็ เห็นว่านายวรยุทธ์ขับรถไปด้วยความเร็วแค่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เฉลี่ยแล้วขับประมาณ เจ็ดถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
คือหมายถึงสำนวนสุดท้ายที่ขึ้นไปถึงอัยการเนี่ย
อืม
ไม่มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ไม่มีไม่มี
เพราะพันตำรวจโทธนสิทธิ์เนี่ยกลับคำให้การ
ใช่
นะ
ไม่มี
ขณะเดียวกันนะคณะทำงานของอัยการวันนี้ก็ได้ไปตรวจสอบอีก
ครับ
นะ ตรวจสอบพยานหลักฐานตรวจแล้วตรวจอีกก็พบว่า มีการสัมภาษณ์ของอาจารย์ท่านหนึ่ง
อ่า
นะอย่างที่บอกเนี่ยแหละครับก็คือดรสกล
สกล
นะ วิจารณ์วรรณลักษณ์อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการให้กับกองพิสูจน์หลักฐานกลางเหมือนกัน
ใช่
คือถ้าเป็นนักวิชาการทั่วไปก็ไม่ได้นะไม่น่าหลักฐานนี้ไม่น่าเชื่อถือแต่ว่า
ใช่ครับ อ่า
ทำหน้าที่ ให้กับกองพิสูจน์หลักฐานกลางเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะแล้วก็เมื่อเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
ลงพื้นที่
ถ้าลงพื้นที่พร้อมกับพันตำรวจโทธนสิทธิ์ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่างคนต่างทำรายงานกันนะ
อ่า
ดร.สกลเนี่ยนะทำรายงานคิดคำนวณส่งกองพิสูจน์หลักฐานนะ
ครับ
เพื่อใช้ประกอบคดีโดยยืนยันว่าขณะเกิดเหตุรถนายวรยุทธ์แล่นไปด้วยความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
นะดร.สกลก็บอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
อ่า
ส่วนธนสิทธิ์ตอนแรกก็บอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผมใช่ครับ
นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วปรากฏว่าทั้งหมดเนี้ยหายไป
ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่ในขั้นอัยการ
ในสำนวนใช่ครับ
ขั้นสุดท้ายในสำนวนสุดท้าย
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าความเร็วรถของคุณวรยุทธ์เนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงหนึ่งร้อย
ครับผม
อ่า
ไม่เกินแปดสิบด้วย
อ่าก็เลยมีการใช้ดุลพินิจตรงนี้สั่งไม่ฟ้องคดีเรื่องขับรถ
ครับผมใช่ครับ
ประมาท จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อ่า
อันนี้
ใช่ครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าทางคณะอัยการนะวันนี้ที่ที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะสรุปก็บอกว่าแม้ว่าคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนายวรยุทธ์แล้วนะแต่คดียังไม่จบนะเพราะว่าเมื่อกฎหมายบอกว่ามีพยานหลักฐานใหม่ให้ดำเนินการแจ้งพนักงานสอบสวนต่อไปได้ภายในอายุความนะ
อ่า ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งก็คือว่าพอมีข้อมูลจากดร.สกลมา
อืม
ไม่เคยนำสู่อัยการเลย
ใช่
นะไม่เคย เอ่อ มีเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ถือเป็นหลักฐานใหม่
ครับผม
ฉะนั้นทางอัยการเสนอให้มีการรื้อตรงนี้ขึ้นมา
ใช่
สอบใหม่เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมานะก็คือจะดำเนินคดีใหม่ขึ้นมา
ก็ ก็มีความเห็นว่าจะส่งเรื่องนี้ให้ตำรวจสืบสวนเพิ่มเติมเพื่อนำกลับมาส่งกลับมาให้อัยการดำเนินการฟ้อง
อ่า ครับ นอกจากนี้นะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของโคเคน
ครับผม โคเคน
นะโคเคนก็สอบพบเหมือนกันนะครับว่าจากการตรวจสอบนั้นมีหลายสารทั้งหมดแหละแต่ว่าเรื่องโคเคนเนี่ยก็ยังไม่มีการตำรวจก็ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
ครับผม ครับ ถูกต้อง
นะครับมีการพบสารตัวนี้
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าประเด็นตรงยาเสพติดให้โทษเนี่ย
ครับผม
ก็ยังไม่มีการฟ้องร้องนะพนักงานอัยการพนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีก็กล่าวหาอะไรทั้งสิ้นอัยการจึงเห็นว่าควรจะ
ใช่ครับ ฟ้องคดี
มีการไปแจ้งความดำเนินคดี
ในคดีนี้ด้วย
นะ อ่าเพราะว่าคดีนี้มีโทษจำคุกเนี่ยหกเดือนถึงสามปีและมีอายุความสิบปี
ใช่ครับ ครับผม
คณะทำงานของออสเนี่ยนะอสสนะให้แจ้งความพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีวรยุทธ์ในข้อหานี้ด้วยเนื่องจากคดียังไม่ขาดอายุความนี่สองประเด็นใหญ่นะครับที่
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมสอง
ที่เป็นหลักสำคัญสำคัญแต่ว่าประเด็นหลายที่หลายคนสนใจนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับ ครับผม
ก็คือว่าเอ๊ะทำไมขับรถชนคนตาย
อืม
แล้ว ไม่ผิดหรือยังไงทำไมมันไปเกี่ยวกับพันกับความเร็วรถ ขับรถช้าชนคนตาย ประมาทไม่ติดคุกหรือยังไง
อืม
หรือจะต้องความเร็วเท่านั้นเท่านี้หรือยังไง
ดัง
คือเท่าที่รับรู้มาเนี่ยนะกระบวนการเนี่ยนะ วันนี้เท่าที่ อัยการแถลงเนี่ยผมว่าบางส่วนเนี่ยก็ยังไม่ผมก็ยังฟังแล้วก็ยังยังคาใจนะ
ครับผม ยังคาใจยังคาใจใช่ครับใช่
ว่า คำ พินิจพิจารณาคำสั่งฟ้องคำวินิจฉัยของอัยการ รองอัยการสูงสุดซึ่งรับผิดชอบคดีเนี่ยนะ
ครับผม
ของ คดีนี้นะครับก็คือคุณ
อ่า เนตร
เนตรนะครับ
นาคสุข
ใช้ดุลพินิจอะไรในการที่ไม่สั่งฟ้อง
ใช่ครับ
ขับรถถ้าที่ดูถ้าที่ติดตามมาคือคดีนี้เป็นการหมิ่นประมาททั้งสองข้างโทษทีฮะเป็นการเขาเรียกว่าประมาททั้งสองฝ่าย
ครับผม
นะผู้ตายก็ประมาท
ใช่
นะและก็คนขับก็ประมาท
ใช่
แต่ว่า คนขับคือคุณวรยุทธ์เนี่ยประมาทแล้วทำให้ผู้อื่นมี ถึงแก่ชีวิต
ครับผม
นะครับโทษมันต้องดำเนินคดีไป
ใช่
แต่ทำไม ถึง ไม่สั่งฟ้อง
อืม
นะ
ครับผม
ประเด็นตรงเนี้ยสำคัญนะผมว่านะต้องไปเอาละเอียดรายละเอียดมาว่า
ครับผม
ทำไมอัยการถึงไม่สั่งฟ้อง
อืม
ส่วนประเด็นเรื่องขับรถด้วยความเร็วสูงอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็น ดุลพินิจของศาลมากกว่าว่าควรจะลงโทษยังไงควรจะลดโทษให้ไม่ลดโทษให้เพราะคุณขับด้วยความเร็วอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆมันน่าจะไปถึงขั้นศาลนะในการที่จะลงโทษว่าเอาละ
ครับผม ถูกต้อง
เป็นยังไงแต่ว่า
ครับผม
กระบวนการตรงนี้คือมีการตัดตอนไม่ให้ไปสู่ศาลไม่ให้ศาลได้พิจารณาพิพากษาคำพิพากษาฉะนั้นประเด็นตรงนี้ก็สำคัญนะคุณคุณคุณเจติศักดิ์
ใช่ครับ สำคัญมากครับประเด็นตรงนี้ครับผมก็เป็นสำคัญขนาดคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
อ๋อนี่ท่านเคยเป็นผู้พิพากษานี่
ใช่ครับท่านท่านเขียน
อ่า
เฟซบุ๊ก เมื่อสี่วันก่อน
อืมน่าสนใจประเด็นนี้ฮะ
นะครับ ครับผมท่านบอกว่าเรื่องตอนความเร็วกับความผิด ผมสรุปให้ฟังง่ายๆเลยก็คือว่าหมายความว่าท่านบอกว่า อ่าการอ่าอ่าการเกิดการไม่ฟ้องของอัยการเนี่ยทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยล้มเหลวเลย
ครับ อืม
นะครับผมเขาบอกว่า เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยไปอิงเรื่องความผิดของคุณบอสเนี่ยเป็นเรื่องความผิดจราจร
อ
แล้วไปหลงอยู่คืวามความเร็ว
ม คือเอาเรื่องความเร็วรถเนี่ย
ใช่
มาเป็นตัวหลักในการพิจารณาความผิด
มาเป็นตัวหลัก ใช่ครับมาเป็นตัวหลักมาเป็นตัวหลักก็พยายามที่จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ความเร็วเนี่ยไม่เกินผิดไม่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 เร็วเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เออ อืม อืมอืม
เพื่อจะได้ไม่ผิดกฎหมายจราจร
ครับทั้งทั้งที่เรื่องนี้เป็นคดีอาญากฎหมายอาญา
อ่า ถูกต้องครับแล้วก็คุณพีรพันธ์บอกว่าความจริงเรื่องนี้มันไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่ความผิดตามพรบจราจรทางบกแต่มันเป็นความผิดทางกฎหมายอาญา
อืมอืม อืม
เหมือนที่คุณวิษณุนุ่นทองว่าคือการชนให้คนตายจะด้วย จะด้วยเจตนาไม่เจตนาแล้วแต่คือมีความผิดต้องส่งฟ้องศาล
อืม
ครับผม
ฮะแต่ทีนี้ทั้งอัยการและตำรวจเห็นไปในทางทิศทิศทางเดียวกันแม้ว่าอัยการจะมาบอกว่ายังไม่เห็นประเด็นสองประเด็นที่ว่าความเร็วรถนะคือทางอัยการก็มองประเด็นความเร็วรถเหมือนกัน
ครับผม ใช่ อ่าใช่
ฉะนั้นเนี่ย
วันนี้ก็ยังถกเถียงกันเรื่องความเร็วรถอยู่
อ่าซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะ
อ่า มันไม่ใช่ใช่
ความเร็วรถเนี่ยนะผมมองว่าเป็นว่าหนักหรือไม่หนักโทษอ่ะหมายถึงว่าโทษหนักหรือไม่หนักมากกว่า
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าชนคนตายฐานประมาทเนี่ยยังไงเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็น่าจะอยู่มีความผิดนะคุณคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับมีความผิดครับเพราะว่าเอ่ออย่างคุณพีรพันธ์ก็บอกเลยว่ามันเป็นความผิดอาญา
อืม
นะครับเป็นความผิดมาตอาญาบอกมาตราด้วย
คุณพีรพันธ์ยังตั้งคำถามว่ามันหลงประเด็นหรือเปล่า
ใช่มันหลงประเด็นหรือเปล่าใช่ครับ
ที่มาพูดกันถึงความเร็ว แต่ว่าไม่ตอนนี้คือยังไม่หลงนะยังไม่หลงเพราะอะไรรู้เปล่าคุณคุณเกียรติศักดิ์เพราะว่า
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้มันไม่มีช่องในการฟ้องแล้ว
อืม
เข้าใจไหม
ใช่
เพราะไม่มีช่องในการฟ้องเพราะว่า
ก็ต้องลง
มีคำสั่งเด็ดขาดแล้ว
อ่าฮะ
นะว่า ทางตำรวจมีคำสั่งไม่ฟ้องปุ๊บอัยการเออโทษอัยการไม่สั่งฟ้องปุ๊บทางตำรวจไม่ทำเรื่องแย้งไม่แย้งก็ถือว่าสิ้นสุดกระบวนการ
อืม ครับผม
แต่ว่าอันนี้มีประเด็นใหม่คือเรื่องความเร็ว
ใช่ครับ
อยู่ยังไม่ได้นำมาพิจารณาซึ่งถ้ามีเรื่องนี้มาพิจารณาเนี่ยอัยการก็คงจะเห็น
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะสั่งฟ้องไปก็ได้
ใช่ครับ
หรือสั่งฟ้องเลยถ้าเห็นอย่างนี้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าข้อมูลยังไม่ครบถ้วน
ใช่ครับ อ่าฮะ
นะข้อมูลใหม่เข้ามาจึงเป็นช่องให้เกิดการฟ้องร้องได้
ครับผม
แต่ถ้าอย่างคุณพีรพันธ์พูดเนี่ยนะ
ครับผม
ถ้าบอกว่าครบแน่นอนประเด็นต้องผิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่ออัยการเป็นสิทธิ์ของอัยการแล้ว
ใช่
นะอัยการไม่สั่งฟ้องตำรวจไม่คัดค้าน
ใช่
ทุกอย่างก็จบมันก็รื้อฟื้นไม่ได้ประเด็นนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฉะนั้นเนี่ย เรื่องความเร็วรถถึงต้องนำมาพูดกันไงเพราะมันมีช่องนำไปสู่การ
ใช่
รื้อคดีใหม่ไม่ใช่รื้อคดีใหม่เปิดช่องให้มีการดำเนินคดี
ใช่ ใช่ครับ
กับคุณบอส
ใช่
อ่ะเรื่องนี้ต้องติดตามนะตอนนี้ตำรวจขานรับแล้วนะว่าถ้าอัยการสั่งมาเมื่อไหร่
ครับผม ครับ
พร้อมจะไปดำเนินคดีทันที
อ่า
นี่นี่นี่คือตำรวจนะรับลูกทันที
เห็น ตำละ ใช่ครับ
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ น่าสนใจนะคุณคุณเกียรติศักดิ์เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า กระบวนการ ทำลายกระบวนการยุติธรรม
ใช่ครับ
นะมันมันสั่นสะเทือนอยู่พอสมควรเราก็พูดกันมาหลายวันเนี่ยประเด็นที่ที่น่าสนใจ
อ่าครับผม
ส่วนประเด็นโคเคนก็อีกประเด็นหนึ่งว่ามันก็ต้องไปสอบหมดนะเท่าที่ดูตอนนี้นะ
ใช่ครับมันไปสะเทือนทุกวงการโคเคนก็ต้องอ่าเป็นประเด็นที่สังคมถกเถียงกันมาก ทำให้อัยการเนี่ยเลยต้อง ลุยฟ้องอันนี้อีกหนึ่งคดี
อืมฮะ
อ่าสั่งขอให้ตำรวจเนี่ย อ่าตรวจสอบหลักฐานเพื่อยื่นสำนวนมาเพื่อที่จะฟ้องเรื่องโคเคนด้วย
ครับ
อ่าเพราะว่า
เอาละครับเดี๋ยวก่อนเข้าไปสู่รายละเอียดนะของกระบวนการว่า
ครับผม
ตำรวจหรืออัยการจะต้อง
ทำยังไงบ้าง
รับผิดชอบแค่ไหนอย่างไรอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งเกี่ยวกับ
ครับผม ครับผม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์รายการทุกทีผู้อุปถัมภ์รายการของเรานะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยนะครับได้ จัดทำโครงการธสปันน้ำใจเราไม่ทิ้งกันนะครับผ่านสองมาตรการทั้งทางด้านการเงินและด้านสังคมประกอบด้วยสินเชื่อโครงการบ้านธสเราไม่ทิ้งกันสำหรับบุคคลในครอบครัวของประชาชนที่ได้รับสิทธิตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ของรัฐบาล มาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวนสามเดือนหรือบุคคลในครอบครัวของลูกค้าธสที่ลงทะเบียนแจ้งความ แจ้งความประสงค์เข้าร่วมนะครับมาตรการ ช่วยเหลือลูกค้าผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด รวมถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบให้กับลูกค้าทั้งแปดมาตรการตามโครงการธสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับโครงการดีๆสำหรับ ประชาชนนะครับที่จะได้มีบ้านอยู่ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งต้อง ขอบพระคุณธนาคารธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับทั้งประชาชนให้มีบ้านอยู่และก็ให้เราได้มาจัดรายการดีๆให้กับแฟนเพจให้ได้รับทราบนะครับถึงสถานการณ์
ใช่ครับ
เรื่องราวสำคัญของประเทศนะครับหรือเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับอ่ะทีนี้
ครับผม
คุณเกียรติศักดิ์มองว่า อัยการเนี่ยถ้าดูการแถลงวันนี้เนี่ย
ครับผม
มุ่งเน้นไปยังไง
โอ้ชัดเจนมากอัยการวันนี้ก็คือหนึ่ง ปกป้อง ในสิ่งที่ตัวเองทำพลาดมา
<laughs> คุณกล้าคุณกล้าพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
ปกป้องเลยใช่ไหม
ปกป้องครับก็ก็ก็ปกป้องอ่าท่านที่เซ็นไม่ฟ้อง
ฮะ ครับ
นะครับผม
อ่า
อ่าแต่ก็ได้หาทางลงไว้เหมือนกันผมว่าอัยการเตรียมตัวมาดีนะ
ฮะ ฮะ
หาทางลงทุกอย่าง
ครับ
อ่าปกป้องตัวเองในขณะเดียวกันก็รู้ว่าถ้าไปปกป้องตัวเองมากสังคมก็จะตีกลับ
ครับ
ก็มีการเสนอให้อัยการสูงสุดเนี่ย ตั้งคณะกรรมการสอบบุคคลเขาบอกว่ามันเป็นความผิดบุคคล
ครับ
ไม่ใช่ความผิดของระบบ
อ่าถูกต้อง
อ่าไม่ใช่ความผิดของระบบอัยอัยอัยการเป็นความผิดของบุคคล
ครับ ครับ
นั้นก็เสนอให้ ผู้ใหญ่ที่สูงสุดในอัยการสูงสุดเนี่ย
ครับ
ดำเนินพูดเหมือนพูดง่ายๆคือให้ดำเนินการตั้งการสอบข้อเท็จจริง
อืม
หรือว่าเอาผิดกับผู้ที่ทำให้เกิดความผิดพลาดครั้งนี้
อืม
นะครับผมส่วนเรื่อง เรื่องให้ให้ฟ้องเนี่ยอ่า ก็เป็นทางลงที่ทุกคนมองมาอยู่แล้วแหละว่าอัยการต้องไปอย่างนี้
ครับ
ถ้าไม่ไปอย่างนี้สังคมกดดันตายเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ครับเพราะว่าวันนี้มีนักข่าวถามว่าจำเป็นไหมว่าญาติจะต้องมาฟ้องเองท่านอัยการพูดทันทีเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ฉัน
อัยการอัยการต้องฟ้องเองเพราะว่านี่เป็นความผิดที่ทำให้รัฐเสียหายอ่ะโอ้โหวันนี้มาแบบพระเอกเลยนะครับ
ครับ ฮะ
อ่ะว่าญาติไม่ต้องแล้ว
คือวันนี้ดูการแถลงของอัยการเนี่ยเหมือนกับว่าโยนความผิดไปที่
ครับผม ตำรวจ
ตำรวจซึ่งเป็นชั้นสอบสวนขึ้นมา
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับตำรวจ
อืม
อัยการก็ต้องทำหน้าที่กรองอีกชั้นหนึ่งก่อน
ใช่
คือต้องพิจารณาดูว่าสำนวนของตำรวจเนี่ยนะควรจะสอบสวนเพิ่มประเด็นอะไรยังไงบ้าง
ใช่
ถึงที่ผ่านมาก็สั่งไปสอบเพิ่มแต่ว่าบางประเด็นก็มันควรจะสั่งสอบเพิ่มแต่ไม่สอบเพิ่ม
ใช่ ใช่
นะถ้าเราดูตามนี้นะ
ใช่
แล้วบางประเด็นก็คือเหมือนเห็นเห็นเห็นด้วยเห็นเห็นด้วยกันคล้อยตามกันมานะจนทำให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแต่เอาละอันนี้ก็คือว่า
ไปสอบ ใช่คอยตามมาครับ ใช่
วันเนี้ยต้องเห็นใจคณะทำงานเหมือนกันเพราะคณะทำงาน
ใช่
แค่ดูว่ามันเกิดข้อบกพร่องตรงไหนอย่างไร
ครับ
ไม่ไม่ก้าวล่วงไปยังตัวของคนที่มีมีการสั่งก็คือคุณเนตร
ใช่ ใช่
นะครับในฐานะเป็นอัยการ
ใช่
ที่รับผิดชอบคดีนี้ซึ่งแน่นอนว่า สังคมคาใจอยู่ว่าทำไมอัยการถึงไม่สั่งฟ้อง
ใช่ครับ
ใช่ไหม คดีแบบเนี้ย มีเกิดการชนคนตาย
ครับผม
แล้วไม่สั่งฟ้อง
ครับผม
นะ แล้วก็ พอไม่สั่งฟ้องเสร็จ ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า มันไม่อ่าพอมันไม่สั่งฟ้องอย่างเงี้ยมันก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายแล้วก็ตอนนี้ก็มาหาทางกันว่าจะฟ้องกลับได้ยังไง
ใช่
ก็อย่างนั้นไปดูเลยไปไล่ดูประเด็นว่าประเด็นไหนที่
ฟ้องได้
ยังอาจจะมีพอมีประเด็นเปิดทางไปสู่การ ให้ฟ้องร้องได้
ถูกต้องครับ
นะครับก็แน่นอนแล้วทุกคนก็อยากให้ นำไปสู่การพิจารณาของศาลนะครับขณะเดียวกันทางตำรวจ
ใช่ครับ
ก็หนักเหมือนกันนะดูท่าทาง
หนักครับเพราะว่าอ่าทางอัยการนี่โยนไปให้ตำรวจเต็มๆนะครับผมเพราะว่าการไม่สั่งฟ้องอัยการก็พาดพิงไปถึงตำรวจกันว่าตำรวจอ่าส่งไปถึงผบตรแล้วแล้วผบตรก็เห็นด้วยกับอัยการที่ไม่สั่งฟ้อง
ฮะ ครับ
คือมีความเห็นร่วมกัน
อืม
นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการไม่ฟ้องแต่วันนี้โอเค อ่าได้ข้อสรุปใหม่แล้วก็คือฟ้อง
ครับ
ก็คือให้ตำรวจไปดำเนิน หาหลักฐานในสองประเด็นนี้มาซึ่งก็ยังมีอายุความเหลืออยู่พอสมควร
ครับ อ่ายังยังยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่ครับ
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะนอกจากบอสแล้วเนี่ยนะ ต้องไปสอบสวนคนที่มีความผิดด้วยนะ ว่า ขั้นตอนไหนยังไงผิดยังไง
ถูกต้องครับ
อันนี้เนี่ยในส่วนของนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็บอกว่าในส่วนคณะ ทำงานของคุณวิชามหาคุณ
ครับผม
ที่นายกตั้งเนี่ยก็จะไปสางคดีนี้เกือบทั้งหมดว่า
ใช่
ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ผิดตรงไหน
ใช่ครับ
ใครเป็นคนผิดชุดอาจารย์วิชาจะนะ
โอ้
แล้วชุดอาจารย์วิชาเนี่ยก็จะสอบ ไปยังเส้นทาง การเงินนะให้ปปงลงไป
โอ้โห
สอบเลยอ่ะอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยผมว่า
โอ้ สังคม
มันก็น่าจะ น่าจะคลี่คลายนะ
คลี่คลาย ครับผม
ดูเลยว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเอาปปงไปสอบเส้นทางทางการเงิน
ใช่ครับ
ดูว่าใครได้ประโยชน์
ใช่
อันเนี้ยน่าสนใจนะคุณ
น่าสนใจมากใช่ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าสอบเอาความผิดอย่างเนี้ย
อืม
ถึงจะเห็นกระบวนการอย่างชัดเจน
อืม
แล้วกรรมาธิการนะก็ไปไล่เลยแต่ละจุดก็ว่าไป
อืม
กรรมการของกรรมการของสภาก็ไปว่าเอาแต่ของอาจารย์
ครับผม
วิชาเนี่ยต้องมีความชัดเจนเพราะนี่รัฐบาลนะ
ใช่ ใช่
ถ้ารัฐบาลยัง ทำ ไม่ดีพอไม่ไม่ให้อำนาจคณะกรรมาธิการนะในการสอบเนี่ย อันนี้ก็สอบไปอย่างนั้นนะเหมือนกันตำรวจก็ตั้งสอบก็ไม่ได้สอบว่าตัวเองทำผิดและไม่ได้ลงโทษตัวเองทำผิด
ครับ
นะก็สอบว่าตัวเองทำถูกต้องแล้วเหมือนอัยการ คณะคนสั่งการทำถูกต้องแล้ว
ใช่
แต่ว่ามันผิดตรงไหน
ไม่รู้ไม่ยอมบอก
อ่ะก็สำนวนผิดนะแต่ว่า
อ่า
คนดูสำนวนไม่ผิด
อ่านั่น
สิ่งที่อัยการแถลงมาเนี่ยก็ชัดเจนว่าคนดูสำนวนไม่ได้ดูสำนวน
อืม
ให้ครบกัน
ใช่ครับ ก็เป็น
หรือว่าดูครบแล้วเราก็ไม่รู้เพราะว่า เอ่อเหมือนอัยการพูดทำนองว่าเพิ่งได้ยินข่าวมา
ใช่ครับ
แต่ทำไมข่าวมันถึงเกิดขึ้น
อืม <laughs> นั่นแหละ
เพราะว่ามันมีช่องมันมีกระบวนการมันมีอะไรอยู่ฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่เกิดเป็นข่าวขึ้นมาแบบเนี้ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ไปสอบประเด็นอย่างที่ว่า
ถูกต้องตอนนี้ก็คือเมื่อเป็นประเด็นร้อนทางสังคมก็ตอนนี้ก็งานก็จะกลับไปอยู่ที่ตำรวจ
ครับ
กับอัยการ
ทั้งตำรวจทั้งอัยการแหละครับตอนนี้ตั้ง
ยังยังหนีไม่พ้นนะ
ยังไม่
ยังตำรวจอัยการยังหนีไม่พ้น
สองประเด็นเนี่ยมันเกิดความบกพร่องขึ้นมา
ใช่ครับ
ถามว่าการบกพร่องสองประเด็นเนี่ยใครจะต้องรับผิดชอบ
ก็ต้องเป็นตำรวจกับอัยการ
อ่า แล้วอีกส่วนหนึ่งนะทาง คณะกรรมาธิการสภาด้วยอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งกรรมการสอบของสนช
นะครับ
นะอันนี้ทางอัยการบอกว่าก็มีการเสนอมาเหมือนกันบอกว่านายพล ตำรวจนะเอ้ยนายพลทหารนะ
อืม
มีไปเห็นเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอัยการก็ไปสอบนะไม่ใช่ไม่สอบนะ
อ่าฮะ
อัยการไปสอบแต่ปรากฏว่า มันมันฟังไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
และสิ่งที่แล้วก็สั่งยุติการร้องเกิดขึ้น
อ่า
อันนี้ก็ต้องไปดูนะว่า กรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรที่เอ้ยโทษดิกรรมาธิการของสนช ซึ่งมี นายพล ทหารหลายคนนะมีน้องพลเอกประวิตรไปนั่งเป็นกรรมการอยู่ด้วยเสนอเรื่องราวอะไรมา
ใช่ ใช่กี่กี่ครั้ง
พยานเนี่ยอัยการไปสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันคืออะไร
อืม ซึ่งมันมีความไม่ชอบมาพากล
อ่า
อ่า
ผมว่าสามส่วนใหญ่ๆนะตอนนี้นะ
ครับผม
ที่จะต้องไปทลายออกมาว่า มีความผิดยังไง
ครับผม
นะมีการแสดงเจตนาในการช่วยผู้ต้องหาอย่างไง
ครับผม
นะอันนี้อันนี้น่าสนใจ
เอ่อ อ่า ขอเสนอข้อเสนอ อ่า เล่าถึงข้อเสนอคุณพีรพันธ์อีกนิดนึง
ครับ
ตรงกับที่คุณวิษณุว่าก็คือว่าสรุปประเด็นก็คือตรงกับที่คุณวิษณุว่าคือการชนคนตายชนคนตายเนี่ยยังไงมีความผิดอาญาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เอ่อ เรื่องความเร็วรถเนี่ยคุณพีรพันธ์บอกว่าไม่อยากให้หลงประเด็น ยังไงต้องเข้าคดีอาญาอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะต้องฟ้อง แล้วส่วนเรื่องเหมือนที่คุณวิษณุว่าเลยนะครับ ว่าความเร็วเนี่ยเป็นเรื่องของที่ อ่า ทางศาลจะพิจารณา
ครับ
ว่าความเร็วเท่าไหร่ยังไงนะครับ
อืม
ก็ถ้าความเร็วต่ำก็อาจจะอ่าเป็นการไม่ประมาอ่า เป็นการฆ่าอ่าทำผู้อื่นตายโดยโดยประมาท
ครับ
นะครับ ก็อาจจะโทษเบาหน่อย
อืม
นะครับ คุณพีรพันธ์บอกว่าแต่ถ้าความเร็วเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างนั้น อาจจะเข้าข่ายความผิดมาตราสองแปดแปด
ก็คือผิดแรงเข้าไปอีกอัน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 นี้คือฆ่าคนตายโดยเจตนาเพราะย่อมเล็งเห็นผลว่าคุณมีรถขนาดนี้
ผิดแรงครับอีก น่าถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหมอ่าก็จะใช้ความเร็วสูงขึ้น
ใช่ แล้วก็จำคุกตลอดชีวิต
อ่าคือ
แล้วก็ไม่ใช่สิบปีเหมือนมาตราสองเก้าหนึ่ง
ครับ
อันนี้คุณพีรพันธ์ตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะครับ
ครับอันนั้นก็คุณพีรพันธ์เขาก็เป็นอดีต
เหมือนดัก ดักคอเหมือนดักคอตำรวจอัยการไว้เลย
อดีตผู้พิพากษาเก่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะ ก็แน่นอนครับว่าประเด็นก็น้ำหนักมันอาจจะหนักขึ้นไปกว่าเดิมเพราะว่าการใช้การใช้ความเร็วแค่ไปเก้าสิบถึงได้ระมัดระวังแล้วก็อย่างที่บอกไงเป็นการลดโทษ
หนักขึ้นไปกว่าเดิม อืมครับ ลดโทษ
ลดโทษเพิ่มโทษ
ลดโทษ
อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าขับรถเร็ว
ครับ
ในที่ชุมชนนะรถแรงของคุณเขาเรียกว่าเจตนาย่อมเล็งเห็นผลการไปฟ้องก็อาจจะใช้มาตราหนักขึ้นไปกว่าเดิม
ใช่ ถูกต้องเลยครับคุณพีรพันธ์พูดถึงนั้น
อ่าอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ต้องไปว่ากันแต่ว่าดูแล้วเนี่ยแน่นอนว่ากระบวนการในการส่งข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งเดิมสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะแล้วก็ดร.สกลซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษา จากกองพิสูจน์หลักฐานด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็ทำมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้าทำไปทำมาเนี่ยตำรวจไปเชื่อบุคคลประจักษ์พยานซึ่งอัยการก็อธิบายชัดนะประจักษ์พยานจริงก็
ประจักษ์พยาน
ไม่ได้เน้นหนักกว่าหลักฐานพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำไป
ครับผมใช่ครับ
แต่ว่า ตำรวจไปเชื่อ
ไปเชื่อ
อ่าอัยการก็ต้องไปเชื่ออีกตามก็ต้องไปว่ากันตรงนี้นะครับ
ว่ากันใช่ครับ
อ่ะ ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาก่อนจากกันก็ขอฝากนะครับ
ใช่
ประชาสัมพันธ์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งสนับสนุนรายการ Big Talk Big Story ซึ่งธนาคารอาคารสงเคราะห์เป็นโครงการ ได้จัดสินเชื่อโครงการบ้านทสเราไม่ทิ้งกันนะครับสำหรับบุคคลผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลคือมาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจำนวนสามเดือนหรือบุคคลในครอบครัวของลูกค้าทสที่ลงทะเบียนแจ้ง ความประสงค์เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือผู้ ลูกค้าผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดรวมถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบให้กับลูกค้าทั้งแปดมาตรการ โครงการธสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story